คนนี้มีของเยอะมาก แนะนำเลยเกมนี้ แนะนำเป็น Evade แล้วผมจะไปยังไงทุกคน
I still go, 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 go.
เสียงอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ผมนะ PaulJ Channel เหมือนเดิมวันนี้มาเล่นกันที่ชื่อว่า Roblox ในแบบของ Evade นะฮะซึ่งในวันนี้ผมก็ทำตามสัญญาที่ผมบอกใน Tower Craft นะป่ะวันนี้ผมก็จะมาเล่นสักครั้งนะกลับมาเล่นดู ซึ่งด่านนี้ผมจะไม่นับนะ จะนับแค่หนึ่งตาเท่านั้นแล้วก็จบเลย หมายถึงหนึ่งแมตช์นะ โอเคไปเลยเริ่มเกม อันนี้น่าจะเป็น เอาใครตาย ผมต้องไปตรงไหน โอ้ไม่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 เสียงอะไร ตัวอะไร โอ้ นี่ไงเพื่อน ผม carry ให้เพื่อนละ โอเค เพื่อน โอเค อย่า อย่านะ อย่านะ มีเพื่อนล้มหลายรายแล้วนะทุกคน นี่ไง นี่ไง โอ้นี่ไงเขาชุบชีวิตอยู่ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเค มีคนตายฮะทุกคนตอนนี้ อย่าเอา nextbot มาจับมาสะพายผมนะ ผมไม่ชอบอะไรสะพายแบบ ตกตกแบบผีแบบผีๆอะเออ เสียงแพทริกใช่ป่ะวันนี้เอ้ารอดฮะทุกคน เฮ้ย รอดทุกคนรอบนี้ แต่ที่จริงผมเข้ามาก่อนอ่ะ ยังไม่รอดหรอก โอเค ความคืบหน้าก็คือ 66%นะ โอเค ยังมีอยู่นะ โอเค รอ nextbot เกิดมาก่อน มาแล้ว nextbot เกิดมาแล้ว โอ้ my god ความมืด ความมืดนะทุกคน ดูดิ มาผมช่วย ผมช่วย อุปสรรคมา มา ผมช่วยนะทุกคนเมื่อกี้ โอเคโหโอ้ไม่ โอ้
Yep, yeah, I like to solve the puzzle.
นี่ใช่ นี่ปะ นี่เพื่อนเพื่อนตั้งไว้แล้วใช่ปะ เออ มีเพื่อนตายทุกคนตรงนี้ แต่ผมไม่ลงเด็ดขาดเพราะว่ามันมืดเกิน อ้าว เอ้ย ทำได้ดีนะคนนี้ มีเยอะมากเลยคนเนี้ย เออ คนนี้มีของเยอะมาก แนะนำเลยเกมนี้ แนะนำ เป็น Evade แล้วผมจะไปยังไงทุกคน ตรงนั้นมี nextbot เยอะอะทุกคน บอกเลย เฮ้ย อะไรอะ อย่านะ ไม่เอานะครับ ไม่เอานะครับ จะตั้งอีกเหรอ
Yeah, I like to solve the puzzle.
สามอันก็หมดแล้ว
<laughs>
มันคืออ๋อไฟ มันคือไฟทุกคน ไหน Nextbot ไม่เห็นเลยทำไมพวกเขาที่เราอะน่าจะเจอ Nextbot ละทุกคน
Hello there.
นี่ไง เห็นล่างไหม เนี่ย มันกำลังล่าเพื่อนอยู่นะข้างล่าง โชคร้ายไปโอ้มากก็ นี่อยู่ฝั่งไหนเนี่ยเอาตายแล้วใช่ปะ โอ้โห แล้วลงไปนี่คือตายแง่แก่แน่นอนทุกคน เพื่อน เพื่อนเดี๋ยวโดน Nextbot กินหรอก มันมาแล้ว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  ถอยหลังก่อนเลยครับทุกคนถอยหลังก่อนเลย ดูดิว่ามันจะมาปะ หนีแล้ว หนีแล้ว หนีแล้วโอ้ my god เอ้ยอะไรโอ้โหมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
Solve the puzzle.
เฮ้ยมันโดดมาทุกคนมันโดดมา เดี๋ยวผมไม่นี่
Yeah, I like to solve the puzzle.
อะไรเดี๋ยวนะมัน
Yeah, I like
โอ้โหโดนพวกนั้นนะ พวก ดูดิมันจะบังโอ้ my god
<laughs> Yep, yeah, I like to solve the puzzle.
Run.
Yep, yeah, I like to solve.
Goodbye เพื่อน เร็วเร็วเร็วหนีหนีหนี เกือบแล้ว เฮ้ยไม่ใช่มันมานะทุกคน เลยพวกนั้นไม่อยู่ที่ปลอดภัยหรอเมื่อกี้ โอ้โหเกือบตายทุกคน I am good ที่ป่าตัวนี้ เต้นมานี่คือตายนะทุกคนบอกไว้ก่อนคนเนี้ย รอดว้าว โอเคเดี๋ยวผมทำการโหวตแมปรอก่อนนะทุกคน ตอนนี้เราทำการโหวตแผนที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันโหวตยังไงโอ้โหตรงนี้ตรงนั้น Mayday น่าจะเป็น map ใหม่นะอันนี้ map แรกนะฮะเดี๋ยวเราก็จะจบคลิปแล้วเดี๋ยวเรารอ Nextbot เกิดก่อนนะ เริ่มเกิดแล้วตัวนี้คนตอนนี้ Nextbot ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ยไอแมวใส่ลุงเฮ้ยไอไลฟ์เซ ด็อกเตอร์ไลฟ์เซอ้าว no ไม่ต้องมาไม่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  จุกจุกจุกอุ๊ อ่ะอ้าว ทุกคนเมื่อกี้เห็นอะไรปะ ผมก็ตีกันลังกาสามตลบครับทุกคน มานี่ช่วย ช่วย โอเค เฮ้ย คนไทยสวัสดีครับ โอเคไปตอนนี้เราถูกชุบชีวิตโดยคนไทยนะทุกคน โอ้โห ดูทุกคน โอ้ไม่ โอ้ไม่ ไม่ไม่ไม่อย่าเอา ไม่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  ไม่ไม่ไม่ ไม่ไหวครับรอบนี้ เพื่อนอยู่บนรถนี้ก็ได้ เออ ว้าวทำท่าได้สวยมากทุกคน คนเนี้ย ดูดาว0ครั้ง ดาวละครั้งแรกไปแล้ว 2ครั้งเมื่อไหร่ตายตายโหงทันที โอเค แล้วผมจะขึ้นยังไง โอเค ขึ้นตรงนี้แล้วก็ปึ๊บ ไม่เด็ดไม่ทัน เฮ้ย มันมา มันมา Nyan Cat No no jeez เกมนี้กินสเปคเยอะนะคะ แล้วก็ไม่สามารถเล่นแบบข้อมูลมือถือได้ เพราะว่ามันเป็นเกมกินสเปค ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาพวกนี้ ไม่เอาพวกนี้ ไม่เอาเน็กบอท อ้าว ถูกลงไปแล้ว <laughs> เอาตายตายรัวครับทุกคน จะช่วยไหม จะช่วยดีดีไหมเนี่ย โอเค ย่องแบบนั้นก็น่าจะไม่เห็น โอ้โอ เฮ้ยมันมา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 จะรอดทำไม หนีครับ รอบนี้หนี โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว เล่นเกมนี้ไม่ไหวหรอก เอาแวนตายแล้วทุกคน อือฮึ เดี๋ยวเราไปช่วยชีวิตเพื่อนก่อน แต่มีโอกาสรอดน้อยมาก โอ้ my god ไม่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  not today <laughs> โดนเต็ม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 ครับ ตีลังกาสามตลบ เอ้ยเพื่อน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 ระวังตรงนั้น เพื่อนตายให้ทุกคน โอเค คือมันไม่มีวิ่งอ่ะทุกคนแบบเนี้ย ดูดิทุกคน มันเล่นเหมือนเด็กทารกเลย เพื่อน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  Nyan Cat มา oh no bye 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 ครับ โอเคเจนี่2277โอ้โห my god Are you serious ไม่เอาไม่เอาตัวนี้ไม่เอา ไม่ อย่านะครับ อย่านะครับ ปุ๊ อ้าวโห นี่ทำท่าสวยเลยผม วางกับดักระเบิดเรียบร้อยแล้วทุกคน ดูสิ ระเบิด โอ้ยเนาะขึ้นยากมาก โอ้ my god อะไรวะนั่นน่ะ แวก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 โอ้ แวกแวกแวกโอ้ มันมองปุ๊บมันก็หาเรื่องเลยนะเมื่อกี้เห็นปะ อ้าว เออ ผมว่าตรงข้างบนนี้ไม่ปลอดภัยแน่นอน ไม่อย่า อย่า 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 อยู่ข้างบนปลอดภัยจริงๆหรอเพื่อน เอ๊ะ เออจริงด้วยปลอดภัยจริงด้วยครับทุกคน มองหน้าปุ๊บมันก็หาเรื่องละ เป็นเน็กบอทที่กวนมากครับทุกคน เอ้ยเอ้ย โอเคดูก่อนมันมาปะ เดี๋ยวก่อนนะผมทำแบบนี้ก็ได้นี่ เออ โอเค โอ้โอ้ไม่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 อย่าเพื่อนอย่านะเพื่อนอย่า อย่าล่อไม่ไหว ไม่ไหวทุกคนคนเนี้ยตอนนี้โอ้ยอย่า อย่าไม่ไม่ไม่ โอ้โห นี่ไล่ได้ดีมากโอ้โห เรียบร้อย โดนโดน โดนทุกคน เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god ไม่เอาไม่เอาวิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่ปลอดภัยครับตรงนี้ไม่ปลอดภัย โอ้ my god โอ้ my god อย่ามานะ เลยเข้าไปตรงนั้นได้ไงเพื่อน ขี้โกงเพื่อนขี้โกงใช่ คือขี้โกงอ๋อมันเข้าตรงนี้ก็ได้เออ เพิ่งรู้ เพิ่งรู้เพิ่งเล่นเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าเราไอ้นี่ อยู่ตรงนั้นเล็กบอทตอนเนี้ยอย่านะครับ ผมไม่อยากตายเข้าใจไหม ไปมีคนตายทุกคนเดี๋ยวผมไปช่วยก่อนแต่ผมช่วยน่าจะไอ้โอ้เพื่อนช่วยละ โอเคนี่ เข็มที่โดยชีสไปตรงเหนือทุกคน เพื่อนจะ AFK อยู่นานไหม โอเค ดูดิว่าเขาจะล่อผมมาตรงนี้เปล่า ไม่มั้ง วางตรงนี้แหละอันนี้ วันนี้ตอนนี้เหลือ2 คนแล้วแต่ที่เหลือน่าจะไม่รู้ครับทุกคน เรียบร้อย ผ่านทุกคน โอเค โอเคเดี๋ยวรอจนกว่าเล็กบอร์จะเกิดอะ ตอนผมเริ่มคิดไอเดียขึ้นได้นะถ้าถึง3 วิเมื่อไหร่ผมกินโคล่าแล้วไป ไปแล้วครับรอบนี้ swap โอ้ swap ถ้า swap ไปโอ้ไอตัวนั้นใช่ป่ะไอ แม่ไอเขาเรียกว่าอะไรไอ ไลฟ์สเตย์มาอีกแล้วทุกคน โอเค ตอนนี้ เซนเซอร์มาไว้ทำอะไรทุกคน ดูดิ ดูดิว่าทำอะไร โอ้โห เฮ้ย ไม่ใช่มันมาทางนั้นนะ โอ้สวับสวับอ้า โอเค สวอปไปอีกที่หนึ่งโอเค มันช่วยด้วยช่วยด้วย เรียบร้อย อ้าว ตาย เอาเข้าไปเกมนี้ ยังไงครับเนี่ย ดูลาก ขอให้เกมนี้อันดับหนึ่งเลย บอกไว้ก่อน เกรียนเกรียนสุด แผว <laughs> L โอ้โห L <laughs> พูดตามผมด้วยเพื่ออะไรเนี่ย เออ โอ้โห ผมจะขึ้น ยังไง เออเออเออ เรียบร้อย ผมไม่รอดแน่นอนเดชัวร์ แน่เลย โอ้โห เสียงกรี๊ดเอ้า มีคนช่วยผม เรียบร้อย <laughs> double kill นะคน double kill เรียบร้อย ผมขอตายดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อน ใครชอบเกมนี้ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า